ผมสวัสดีครับครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวครับ ลุงเด่นมีเมนูมานำเสนอนะครับเป็นเมนูตอนเย็นๆนะครับเป็นเมนูหมูมะนาวนะครับเพื่อนๆลองไปทำดูนะครับสูตรนี้นะครับใช้หมูนะครับหมูเนื้อแดงนะครับแล้วก็ เครื่องปรุงหรือส่วนผสมมันก็มี วันนี้ผมใช้กระเทียมโทนด้วยครับรับรองอร่อยกว่าเก่าแน่นอน กระเทียมโทนหายากแพงด้วยนะครับไปได้มาจากแม่สายนะครับ มีกระเทียมเน้นพริกขี้หนูสวนนะครับต้องใช้พริกขี้หนูสวนมันถึงจะหอม นะครับพริกอย่างอื่นมันอาจจะเหม็นเขียวครับแต่พริกขี้หนูสวนนี่มันจะบ่เหม็นเขียวมันได้ความหอมนะครับ ครับ น้ำตาลปี๊บน้ำตาลมะพร้าวนะครับแล้วก็ มะนาวนะครับน้ำปลาอย่างดียี่ห้อไหนก็ได้ขอให้เป็นน้ำปลาอย่างดีนะครับแล้วก็ขาดไปได้เลยสำหรับหมูมะนาวนี่ครับคือคะน้านะครับ เดี๋ยวเราไปปอกแล้วก็แช่น้ำแข็งนะครับจะอร่อยมากนะครับ ก็ เครื่องปรุงก็มีแค่นี้เองครับอย่างก่อนอื่นเลยก็ทำน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับคือว่าเอาพริกกระเทียม รากผักชีไปโขลกนะครับโขลกเสร็จแล้วเราก็ ใส่น้ำตาลปี๊บใส่มะนาวใส่น้ำปลาลงไปนะครับแล้วก็เอาหมูไปลวกพอลวกหมูเสร็จก็เอาน้ำจิ้มเทราดก็ได้เป็นหมูมะนาวนะครับเดี๋ยวก็ เอาโคกมาเลยครับเดี๋ยวเราเตรียมที่จะ โขลกน้ำจิ้มมาดูครับโขลกน้ำจิ้มซีฟู้ดมาดูครับ โอเคขั้นตอนการตำน้ำพริกมันครับต้องพริกขี้หนูสวนนะครับ ใส่พอประมาณ พริกขี้หนูสวนแล้วก็กระเทียมครับ ใส่กระเทียมวันนี้เน้นขนาดวันนี้เป็นกระเทียมโทนนะครับ เหลือไว้นิดเหลือไว้ตัวเพราะเขาต้องเอาไปใส่ในของ ตอนหมูมันสุกนะครับแล้วก็รากผักชี ที่จริงน่าจะซอยก่อนแต่ว่าไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวให้มันดูมุมลึกๆนิดหน่อยนี่ครับแล้วก็โขลกเลยครับ โอเครอแป๊บนึงนะครับ ครับพอใส่ กระเทียมนั้นเยอะๆนะครับกระเทียมโทนเนี่ยนะครับพริกพวกนี้มันจะบะเหม็นเขียวนะครับใช้เวลาโขลกอยู่แป๊บนึงครับ ครับนี่พอละเอียดแล้วครับเดี๋ยวผมจะปรุงให้ดูตัวนี้เลยนะครับน้ำจิ้มซีฟู้ด พอ ปรุงในโคกแล้วครับมันถึงจะโอเคใส่น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลมะพร้าวลงไปครับ เติมน้ำปลาอย่างดี น้ำปลายี่ห้อไหนก็ได้ครับของ ที่มันเข้มข้นหน่อยแล้วก็ เติมน้ำมะนาวนะครับ ใส่น้ำมะนาวไป มะนาวหนึ่งลูก ถ้าพอเพิ่มครับ ต้องออกเผ็ดเปรี้ยวหวาน ที่ขี้หนูสวนนี่มันคือความหอมครับ มันจะบะหมี่เขียว ตอนนี้เราก็กวน สูตรนี้ก็เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดเพื่อนๆนำไปกินกับยำหอยแครงปลาหมึกย่างอะไรก็ได้หมดนะครับนี่ครับ หนืดๆต้องเข้มข้นเดี๋ยวแต่ว่าต้องคนให้น้ำตาลมันละลายแป๊บนึงนะครับ ครับ แล้วพริกขี้หนูสวนมันจะบะดำนะ น้ำจิ้มของเราจะบะดำครับบางคนทำไม่ดำปีเลยนะครับอันนี้จะ โอเคพอดีโอเค เดี๋ยวมาดูเรื่องผักของเรา คะน้าเอาครับ สำคัญที่สุดต้องมีคะน้าอันแก่ๆกับเฉือนมันออกครับ เฉือนออกบางๆเอาแต่แกนกลางมันนะมันจะหวาน ครับก้านคะน้ากินได้หมดนะครับ ไม่รู้ใครเป็นคนคิดขึ้นมาคนแรกนะไอ้คะน้าไอ้ สูตรเนี่ยครับ นี่ครับปอกประมาณนี้นะครับ ก้านมันออกเลยแล้วก็ เดี๋ยวเอาไปแช่น้ำแข็งมันจะหวานกรอบ กินกับหมูมะนาวอร่อย นะครับโอเคเดี๋ยวเราจะหั่นให้ดูครับเดี๋ยว ถ่ายเลยครับ เดี๋ยวเราก็มาหั่นเลยนะครับหั่นให้เป็น ชิ้น ใช้มีดคมๆเลยนะครับ มันเอาแบบกรอบๆนะฟังเสียงมันครับ ยาวนิดหนึ่งก็ได้ ครับ นี่เอาแบบยาวๆเลยกรอบดีก้านมันนี่ก็เอาได้หมดเลยครับ ครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปแช่น้ำแข็งนะครับ ครับกินไปบ้านๆทำกินกันในครอบครัวครับ ครับ โอเค ถึงเวลาก็ เอาน้ำแข็งซอยเสร็จแล้วก็ น้ำแข็งเตรียมไว้ครับ มันให้มันกรอบนะครับ สูตรนี้นะครับ มันนอกน้ำเย็นข้างหน้ามันจะกรอบมาก นี่ครับ ใส่น้ำแข็งไปเลย ครับแล้วเดี๋ยวไปดูการหั่นหมูครับครับผมอันนี้กลับมาดูที่หมูครับ หั่นหมู เอาแบบเนื้อมันใหญ่มันยาวพอดีให้มันพอดีคำนะครับ บางๆนิดนึงนะครับ จริงต้องเอาหั่นมันยาว ยาวกว่านี้นิดนึง นี่ครับ ครับเราไปลวกเพราะหวานนะครับ เดี๋ยวหั่น ครับผมโอเคครับนี่เราดูครับ ข้างหน้ามันเดือดเลยนะครับทีนี้ก็เอาหมูที่เราหั่นนะครับ ตั้งน้ำเดือดเอาหมูที่เราหั่นไว้นะครับใส่ไปเลยเอาเคี่ยวลงหน่อยเบาๆครับมาเอาไม้พายมา บะหื้อสุกนะครับสุกหรือแข็งเลยนะ ต้องคน แค่นี้พอแล้วครับเดี๋ยวตักออกเลยครับ เดี๋ยวให้มันหายแดงแป๊บหนึ่ง ถ้าว่ามันสุกอุณหภูมิมันพอดีถ้าสุกเกินหมูของเราจะแข็งนะครับเสียรสชาติเลย แต่ว่าทำให้มันสุกแป๊บหนึ่งนะครับ แค่นี้พอนะครับ เดี๋ยวก็ตักใส่จานโชว์เลยครับ ครับผมทำ2จานนะครับเดี๋ยวก็ เอาไปแบ่งให้เจยุทธหน้าบ้านเฮาเนี่ยครับพอดีวันนี้เป็นวันกฐินพรุ่งนี้เป็นวันกฐินครับกฐินระฆังหลวงนะครับแล้วก็ไฮไลท์ของงานคืนนี้นะครับ กระเทียมโทนนะครับแต่ว่าเอามาซอยบางๆนะครับปกติเขาจะใช้กระเทียมจีนกัน แต่ว่าเจอกระเทียมโทนนี่อร่อยมากนะครับ น้ำจิ้มซีฟู้ดเราพร้อมนะครับก็ เทเลย เทราดกับหมูไปเลยครับ ครับ เทราดไปเลยเสิร์ฟพร้อมคะน้าแช่เย็นๆนะครับ ครับ นะครับ แล้วก็ตามด้วย กระเทียมโทน โรยหน้าครับ นี่ครับกระเทียมโทนโรยหน้าเดี๋ยวผมจะเติมมันนี้ให้หน่อยนึง เม็ด พริก ขี้หนู แล้วก็ตามด้วย ใบผักชีครับ สีของมุมกล้องเพราะผมไม่ได้ใช้แฟลชมันอาจจะ บ่สว่างแต่ใดนะครับนี่ครับ หมูมะนาวนะครับ เพื่อนๆลองไปทำดูนะครับตามสูตรนี้เลยครับ ครับนี่ครับ ถ้าเพิ่มแสงเข้าไปก็จะดูน่ากินนะครับหมูมะนาวเขาก็เสิร์ฟพร้อมกับ ขออนุญาตหยิบ หมูมะนาวเนี่ยนะครับแล้วก็เสิร์ฟพร้อมนะครับคะน้าแช่น้ำแข็งเย็นๆนะครับก็โอเคเลยครับสองอย่างนี้เข้ากันมากเลย ครับเพื่อนๆลองมาทำดูนะครับหมูมะนาวครับ